กลไกปกติล่ะที่เราจะต้องมีเพื่อเอามาสนับสนุนทีมกีฬาสักทีมหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมีอะไรกันบ้างนะคะ ทีมข่าวได้ลองสรุปมาให้ดูกันค่ะ ว่าจะมีเครื่องมืออะไรที่เข้ามาช่วยได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเอาเฉพาะของกรณีของคุณแล่มอย่างเดียวเนี่ยนะคะ กรณีคุณแล่มเนี่ยเป็นโรงเรียนค่ะ ที่อยู่ในสังกัดอบจ.มหาสารคาม ซึ่งเป็นสังกัดกระทรวงมหาดไทย มหาดไทยก็จะต้องเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะคะ ในการดูแลเรื่องนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็คือสำนักการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานกกท.ค่ะ ซึ่งเป็นกกท.ของจังหวัดนะคะ ก็คือ2ส่วนนี้ที่จะเน้นไปถึงการดูแลการส่งเสริมพัฒนาการกีฬาสู่ความเป็นเลิศนะคะ ครูแล่มเนี่ยก็จะต้องทำเรื่องเพื่อเสนอผ่านเข้าไปนะคะ เพื่อให้ทำโครงการการกีฬาต่างๆได้ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่เพิ่งจะมาปีล่าสุดนี้เองนะคะ ที่มีปัญหาในการเบิกจ่ายงบประมาณค่อนข้างล่าช้าค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหลายกลไกที่พยายามช่วยเหลือกันอยู่นะคะ แต่ว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยจะชี้วัดการให้เงินต่างๆ ด้วยจำนวนเหรียญ
เยาวชนทีมชาติ
ความโดดเด่นความเป็นเลิศในทางการกีฬาก็จะบอกได้ว่า
ป .4 ตอนม .4 ป .4 ม .5 ม .6 คือเขาได้เป็นเยาวชนทีมชาติ
แต่ละที่นั้นจะได้เงินเท่าไหร่
นายทหารเรือ
จะได้เงินมากน้อยแค่ไหนนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
นรากร ชุณหทัย เขาเป็น
สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย ที่จะเข้ามาสนับสนุนทั้งบุคลากรการฝึกสอน รวมถึงเรื่องอุปกรณ์ด้วยค่ะ